สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ครับวันว่างครับ จะปามาแอวตรงครับ มาดูเข้าครับ บ้านนอกนะครับเนาะส่วนมากจะปลูกข้าวปลูกนากันครับเนาะ จะให้ไปปลูกมันปลูกอย่างก็บ่ได้ครับเพราะข้าวนี่เป็นอาชีพหลักนะครับ เอาไปดูข้าวกันครับ ข้าวมันเริ่มออกฮวงกันแล้วนะครับ เขียวขจีครับ แต่ห้องฟ้านี่จะมืดๆหน่อยครับ เพราะช่วงพายุครับ ดูไปทางไหนก็มีแต่เข้าครับ ลมเย็นๆครับบรรยากาศ ดีๆครับ มีแต่กินโคลนครับ กินขี้โป้ครับ ในเข้าก็มีน้ำนะครับ แต่ผมหาปลาหาปูก็บ่มีครับตอนนี้ครับ เพราะตอนสมัยผมเป็นออนครับป่านักครับป่าสตูกสะเด็ดจะดิจะเลาะมานี่ครับเยอะแยะเลยครับ แต่ช่วงนี้บ่ฮู้มันหายไปไหนหมดครับ น่าจะโดนปุ๋ยโดนยาไปหมดแล้วครับ เอามาบุกปลาเข้ากันครับ โอ้โหปีนี้เข้าจะราคาดีกว่านะครับ เดี๋ยวประมาณสัก บ่ถึงเกินเดือนนะครับ เข้าน่าจะ ออกหมดนะครับ ตอนนี้คือไม่กำลังเริ่มออกครับ คือเข้ายังบ่มีเต้งจ้ะนะครับ กำลังเริ่มออกกันนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกครับ แถวบ้านนอกครับเนาะมีแต่ปลูกข้าวครับบ่ฮู้เนี่ยอาชีพหยังกันครับ ไปที่ไหนเจ๊แต่ข้าวนะครับช่วงนี้ครับ วันนี้วันหยุดครับมาดูตุงนาครับ แต่ขี้โป้เยอะครับเดินยากครับ เข้าครับสุดลูกหูลูกตาครับ เดี๋ยวเขาเดินไปข้างในเห็นนะครับเนาะ ถ้าเป็นบ้านนอกนี่อาจจะเบื่อครับดูเข้าครับ เพราะผมมาไทยตรงนะครับวันนี้ครับเนาะแต่ถ้าแถวในเมืองหรือกรุงเทพวันนี้เขาน่าจะอยากอยู่ครับตรงนาครับ เพราะบรรยากาศมันแตกต่างกันครับ ว้าวน่าจะไปไหนมาได้แล้วครับเพราะว่าขี้โปเยอะครับเดินไม่ค่อยสะดวกครับ เยอะแก ต้องเดินกลับแล้วครับ ช่วงนี้เข้ากับลังออกรวงนะครับ เดี๋ยวเพียมันก้มเหมือนครับถ้ามันก้มนี่แสดงว่ามันจะ ขึ้นเต็งแล้วครับ ตอนนี้คือ มันเหม็นกับว่า มันบ่ใครมีไนนะครับตอนนี้ครับมันเริ่มออกรวงครับ แล้วมันจะเป็นข้าวน้ำนมนะครับ มันยังบ่มีเต้งสินะครับ มันเป็นกาบครับ ต้องค่อยๆเดินครับ ฮิปโปล้วนๆครับ เข้าก็ดูสวยดีครับหญ้าก็ไม่ค่อยมีครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าปีนี้เข้าจะราคาดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างเยอะครับวันนี้ปามาดูตรงนะครับนะดูเข้านะครับเนาะ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ